ท่านที่ร่วมอยู่ในวงการตลาดทุนทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่นั้นมารับตำแหน่งแล้วก็ได้รับทราบว่า ในวงการตลาดทุนเนี่ยมีแผนของตลาดทุนอยู่แล้วซึ่งได้ นำเสนอและคณะครม.ได้อนุมัติไปเมื่อปี 2552 นะคะ แผนนั้นเนี่ยเป็นแผนที่แสดงเห็นความสำคัญของตลาดทุน ในการที่จะเป็นแหล่งรวมเงินเพื่อจัดสรรติดตามดูแลทรัพยากรให้ได้ประสิทธิภาพและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของไทยในเวทีโลกนะคะแผนนั้นเป็นแผนที่ทำที่มีกำหนดการในเชิงปฏิบัติ แล้วก็เป็นแผนที่พัฒนาแล้วก็ปฏิรูประบบโดยข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยยึดหลักการที่เขาเรียกว่า principle base นะคะ แล้วก็เป็นแผนที่ทำแบบว่าไม่มีจุดสิ้นสุด ภาษาไทยมันคงจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ภาษาอังกฤษก็คือเขาบอกว่าเป็น rolling plan คือเป็นแผนที่ไม่หยุดนิ่งมีการพัฒนาไปได้เรื่อยๆคือเป็นการมองทั้งระยะ สั้นระยะกลางและระยะยาวพร้อมกันไป แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะ ในวันนี้ที่ทางก.ล.ต.กับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยจัดงานเนี่ยก็เป็นดังที่ท่าน คุณไพบูลย์ประธานกรรมการได้พูดไปแล้วคือเรามาร่วมกันคิดโจทย์ที่จะเตรียมรับความท้าทายในอนาคต ที่กำลังจะมาถึงในเวลาไม่ช้านะคะ ข้อเสนอก็จะไปช่วยให้การปรับปรุงแผนเนี่ยดีขึ้น ทุกๆท่านที่มาในวันนี้เนี่ยต่างก็เป็นภาคส่วนของตลาดทุนที่ประกอบรวมกันขึ้นเป็นตัวตลาดทุนนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เราไม่ได้ตั้งโจทย์ว่าเราแต่ละคนจะได้อะไรออกไปจากตลาดทุนแต่เป็นการพยายามที่ก็มาร่วมกันตอบโจทย์ว่าเราแต่ละกลุ่มหรือว่าแต่ละภาคส่วนในตลาดทุนจะทำอะไรได้บ้างเพื่อธุรกิจตลาดทุนจะช่วยกันอย่างไรที่จะให้ตลาดทุนมีความสำคัญและมีความหมายยิ่งขึ้นต่อเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ข้อคิดความเห็นที่ได้ในวันนี้ ที่มีแก่นมีสาระก็คงจะเป็นการแสดงให้สังคมผู้ลงทุนและสังคมทั่วไปที่มองเราอยู่เห็นว่าพวกเราที่อยู่ในตลาดทุนเนี่ย มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วคือมาชัวร์พอที่มีวุฒิภาวะพอสมควรที่จะได้รับความไว้วางใจในการที่จะมีส่วนทำให้ตลาดทุนเป็นหลักสำคัญในระบบเศรษฐกิจของไทยทั้งในเวทีเศรษฐกิจอาเซียนและก็เศรษฐกิจโลกต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เวลามาร่วมกันแล้วก็หวังว่าจะได้ความคิดเห็นที่ดีๆในวันนี้ก็ขอเปิดเวทีอย่างเป็นทางการค่ะ